สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ชื่อจะได้พูดดูนะ ชื่อจะได้เจ้า
หนูนิด
เฮ้หลานสาว
อาศัยอยู่เฮือนหนึ่งเขา น้ำยา เพราะว่าลูกลุงกาแรงหรือว่าลุงผูกลุงจานพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานเนาะ
เออผู้หนึ่งเป็นสาวแล้วเมื่ออยู่บ้านน้อยผู้ที่สองผู้ชายไปสวนยางน้ำอ่าวผู้ที่สามอยู่น้ำยาไปหนึ่งเขา พออยู่คุก <laughs> แม่อยู่ไทย ก็ถือว่าหาคนครอบครัวแล้วมีหาคนแล้วก็แหย่กันไปคนละหมองเนาะ
อืม
คนละทิศคนละทาง
ตัวบคิดหอนไหมตัวบเน็ต
<laughs>
ไม่เลยไม่เลย
ไหว <laughs> ขึ้นฮอดแล้วว่ะ
ก็คิดหอนอะไรแม่
มานั่งข้างๆอาน้ำดูที่ถ่ายรูปมัน เธอแม่ตัวเขาเบิ่งได้ขึ้นฮอดรับบ่แม่ตัวน่ะกินฮอดนะติ อ๋อกินฮอดคือกันว่าสิล่ะ
คุณทอดกัน
เอ้ยเอ้ยตัวนี้กินฮอดแล้วอยู่บ่
คุณทอดแล้ว
<laughs> อ้ายตัวนี้
คุณทอดอยู่แล้ว
กินฮอดที่อ้ายตัวน่ะ
เออ
คันเอ้ยแต่บ่ขึ้นฮอดปานใด
บอยคือทอดเราเลยเราข่มตาดำนะ
ได้ไงล่ะติ จะหาเงินใส่เองเป็นนะติ
<laughs>
เดี๋ยวจะเป็นหอยพี่น้องเอ้ยหอยเป็นหอยจูบหอยจูบอ่าคำคนของเราว่าอยากเกินเกิดเป็นหอยขมขนาดอยู่ในตมเจ้ายังงมมาจูบ <laughs>
คำคมหอยบอย
เออคำคมหอยแล้วเนี่ย ขนาดอยู่ในตมเขายังงมมาจูบพี่
อยากเกิดเป็นหอยขมขนาดดากเจ้ายังจูบ
อ้าว เดี๋ยวจะเป็นหอย
อ้าวจูบดากมันได้หอยเนาะนางเวลาจูบ
ว้าเธอหน่วยใหญ่แฮะหอยหน่วยนี่นี่ ลุงกระป่าอามาเด้อ
<laughs> วัดไปวัดดิ
ลุงกระป่าหาพี่น้องซ้ำสิได้มึงตีสิแต่ที่เครื่องหมอได้เนี่ยแต่หนามันคุ้นบ่เห็นเด้เด้
แต่ขี้จ้อยยังขี้ตุ้ยเนาะ
อือ จะสิจอยสิตุ๋ยได้หอยนี่ งวดแล้วนี่จอยแห้งได้หอย
ลุงกับป้าว่า
เออลุงกระป่าแล้วอยู่หน้าแล้วหามาเนี่ย พอแล้วเนาะมันสิได้โผดเขาว่าต้มเจจีบซื่อๆเดี๋ยวสิต้มแล้วก็จีบกินพี่น้องอาหารแรงของข่อยแหละเนี่ย เดี๋ยวจะ ส่วนที่เหลือจะแบ่งใบให้พ่อสาวนิดน้ำจะเอาไปส่งพี่น้องจะไปส่งอยู่หมองเพิ่นอยู่เพิ่นแหละหมองเพิ่นไปพักผ่อนไปพักผ่อนจิตใจซะหมองหันแหละ เออไปพักผ่อนจิตใจและกายนะสิป้าไหวแบ่งมื้ออื่นจะไปส่ง
ถามหนูดูคิดฮอดพ่อปะ
คิดฮอดอยู่พอโตฮะ
คือทอดอยู่
<laughs> อ่าคิดฮอดอยู่เหรอปะเพิ่นคิดฮอดอยู่เด้อพี่น้องก็คือว่าได้ลูกบ่คิดฮอดพ่อแม่สิคิดฮอดไผมาหักจำเป็น มาอยู่นำย่า ย่าก็ฮักแพงเลี้ยงอยู่เนาะ
ว่าง่ายๆถึงบ่มีพ่อมีแม่ก็มีปู่ย่าอบอุ่นอยู่เนาะ
ปูย่าเบิ่งฮักคือหยังนี่มันสิคือปูย่าคนอื่นนะ ลางคนแม่นเว้าดอกปูย่าคนอื่นเขาบ่ได้ฮักกะดอกได้เนาะ
อืม
ฮักอยู่แต่ว่าบ่ได้ฮักกะดอกนี่ได้ฮัก อีดีอะลอระยาละฮักแพงอีดีคือดุ แล้วคิดว่าพ่อแม่เขาบ่อยู่แล้วก็ฮักแพงไผแล้วก็ฮักแพงหมดหลานกัน
แพง
อันนะ
โทษ
จะว่าพิษไปเปล่า
คิดได้
กระดูกกระดูก
เออคือลูก
<laughs>
เวลาอาบน้ำก็เอิด
ต้มลายบ่ต้มบ่ลายมาอะไรเฮ้ยพอแล้ว
พ่ออะไรเนี่ยเนี่ย
เอาล้างอีกที
ก็สิล้างอีกแล้วจะใส่ตัวนี้ไว้แล้วก็
นี่ ใช้ล้างยังไง
สิล้างอีกพี่น้องที่เดือนนี่กะ
คือบ่ล้างล้างล้างแล้วก็ทอกน้ำ
ลองออกก็ได้ คุณเลยเด้ เวลาค้างไว้นี่น้ำมันจะออกเลย ให้น้ำมันออกเลยเนาะให้มันถ่ายออกนะ
นี่ดิหอยหอมนี่ นี่
ใส่หอยหอม
อ่ะกาบมัน
หอยใส่มันบ่
กาบมันหอยหอม
โมเมนต์เนาะ กาบไม่ได้เดี๋ยวมันมีในอยู่
ทิมทิม กาบเออมีอยู่ได้นี่
มีกาบมาเลย
หอยหอมนะ เออหลายหน่วยตัวได้หอยหอมนะหอยกว้างก็มีเอ๊ะบ่แม่นอันนี้มันหอยปังเลยนี่
นี่
เบิ่งด่างมันยาวไปนี่
หอยปังมันจะใส่หอยอยู่ในหน้าให้หน้าแหละ
หอยกว้างบ่
ถ้าค้างใบนี้มันจะ
โจมไปไว้ชานุนิดบัดนี้
ใช่ที่ดิน
โจมไปไว้อยู่ในยัดแมวกิน เบิ่งพี่น้องดูมันได้หลานสาวบ่ค่อยผู้นี่
ดูแล้ว
ดูมันบ่หลานสาวจะ
หนึ่งเขาหนึ่งน้ำเออหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเป็นเมื่อไหร่
เอาน้องบ่
อาหนองก็ได้อาสาทู กับยา
<laughs>
อาหนองกินนมก็เป็น
ไปฆ่าเลิกแบบหน้าหนึ่งหน้าหน้าเอา
ลำหน้าเพิ่นก็เอากับยาพี่น้องมาเกี่ยวเขานี่ก็เอากับยาอีกได้เลย
ท่องกัน
เอาหลาน
อืม
เอาทั้งบักโหนน้ำหัวสาย
อาศัยหนึ่งเขาให้น้ำพี่น้องเอ้ย ให้น้ำขตูกะคู่มือ
อืม
มันบ่มีตุ๊กตาบ่ให้
เป็นได้ตัวให้น้ำกระทุกมือว่าท้ายช่างนี่
ทาสติ๊ก
อืมนี่กระลาน ลานเช้าก็ได้กระแลมใหญ่มาจากขี้ข้านตัวบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์จากมือแล้วนี่
สอง
เออสิอดลิ้นจากมือ
ถึง
แปลว่าอดลิ้นถ้าถ้าอดบ่ได้บ่
รสชาติของเขา
อดได้หรือบ่คู่มือนี่ แบตเบิดบ่จัก
บอเบ็ดเบิดเฮากระสะ
ฮะแม่นเบิดเบิดหรอกครับลอยลิ้นบ่จักยามอาบ่เห็นนะ
โอ้ย
นี่ล้างแล้วนะ
เฮายังบ่แต่เฮาชับทำ
เราจะไปต้มแล้วก็จีมกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาจีมกินต้มก่อนต้มใส่เกลือบ่กวางใส่จ้ะ
ใส่ชมพร้อมแล้วเนาะนาง
ต้ม
ใส่ชม
เจ้าต้องอันใช่
ใบ
แม่
เออ
มันลอยนัวจะดีและเจ้าต้มนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งจะพึ่ง
อยู่บริโภคทั้งบริใส่ถุงนัวเกลือ
ถือก่อนถือก่อนป้อง ถือก่อนนี่ ไปกี่หนังยำกินดีกว่า อย่างเนี่ยลองหนังดีกว่า
ไก่พี่น้องมาทันในเกลือ
ของไก่
เออแต่ไผ่ให้ให้พวก
อยู่แห้งแล้วไฟหนึ่งเขาแล้วแหละ งาเอาลูกชายลงดินพูนพี่น้องอยู่รถลำพูน ตดโลตดตด ตบรถอยู่แปะแปะแปะลูกชายกะหัวอุ่นแห้งพี่น้องเอ้ยหัวแหมแห้งอายาให้กินเบิดได้เติบละ
อะไร
เกาหลีจีนังพี่น้องเอ้ยนังงัวซื้อ ซื้องัวมาลงบุญเบิ่งบ้านนี่มาซื้อพี่น้องเอ้ย
เป็นแถบหนังสิ
แล้วก็ได้ไหลนังพี่น้องได้นังแล้วก็ เอามาเฮ็ดแหงนังไว้นะจีนังบัดนี้
ครอบครัวอบอุ่นเดี๋ยวนี้นะวานนี่ตีกันวานนี่ <laughs> ยังไม่ได้ลงคลิปสาวน้ำให้นี่คือพิจารณาก่อนว่าจะลงคลิปดีบ่ถ้าเอาสาวน้ำให้
เอาเขาก็ว่าข่อยซัวแล้วคันอาคลิปลงเขาจะว่า
ว่าไปถ่ายไว้จะไว้เบิ่งสิไว้เตือนใจ
ข่อยซัว
เอาให้กันให้กันแห้งเท่เดียวเท่านี้นะ เกิดมาแล้ว
<laughs> อันข่อยได้ลงมือตีตาโอริพี่น้องเอ้ยข่อยก็ผิดแมนแหละข่อยยอมผิดยอมแมนแหละ
เจ้าเอาอย่างตีค่อยนะ
เอาใหม่
ไว้ก้านคอยเลยตีจนเจ็บเรียหลอดอะไร
โยข่อยอยากหาแฮงข่อยขอโทษขออภัยแล้วข่อยสิบ่เฮ็ดจักเทื่อบาดนี้ข่อยจะเป็นเมียที่ดีเด้อบาดนี้เด้อ
เออข่อยก็จะเป็นผัวที่ดีคือกันเดี๋ยวครับทำ
คนทำมันผิดผ่านกันไหนพี่น้องเอ้ยก็ให้อภัยกันบ่มีไผสิอยากเฮ็ดในช่วงอารมณ์ชั่ววูบขนาดคนคนเขายิงลูกยิงเมียก็ยังมีย้อนมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบพี่น้องมันลางคนก็ยิงไปแล้วผัดคิดน้ำหลังจนฆ่าตัวเองตายพุ่นล่ะ มันคิดได้เด้อเด้
ได้
ย่อหอยตบมาแน่
อืมไปต้มวะ
อืม
ใช่ไม่ใช่เกลือ
ใส่แล้ว
ถึงว่าดิ
ใส่แล้ว
ไปละ ไปลงลงน้ำกี้ จะกินน้ำบ่
ป่ะ บ่
ให้กันแล้วมึงถ่ายไหม
มาฟังความไหมจ๊ะ นี่จะเป็นบรรยากาศยามแลงฝนบ่ตกสองมื้อเด้อพี่น้อง อ่าฝนบ่ตก มื้อวานนี่ตกน้อยหนึ่งแน่เนาะ นี่จะเป็นงัวป่าเพิ่นเอามาเลี้ยงอยู่ในเลินนี่ งัวตัวเองบ่ได้เอามาอื้อ
เข้าใจบ่
งัวนี่มันม่านมันออกลูกเลยเลยเนาะสองตัวพุ่นเนาะ
ชนจะไหน
นี่ นี่จะเป็นเฮือนหลังหญ้าเฮือนหลังเก่าหญ้านี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเฮือน
เออหลังกล้องว่าง
นี่
มีเศษตรงไหนมานี่
เฮือนหลังเก่าหญ้าตั้งแต่ข้าวแล้วแต่งงานกับปู่ใหม่ๆแล้วมีเฮือนหลังนี่
เพิ่นจะจ้อไม้แต่ใส่รีมนะ
เฮือนตะกี้ บ่ได้ตอกตะปูแล้วเนาะ
บ่ใส่รีมเหรอ
<laughs>
สบายดี
สวัสดีนะทุกเอ้ย
สบายดี
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยคนขี้หลายอันนี้คน
คร
คนัตาโหลนี่เบ้ย
บ สวัสดีครับสวัสดีครับปุ๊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 บ
เบิ่งไก่บ่ฮะ โอ้ย คนหัวหลานแง่นะ
โอ้ย
ฮะ คำมาแม่นอยากลงดินนะพี่น้องจะเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งหมูเบิ่งหมา ความลือกับพิษลึก
โอ้ย ตีหมูเป็นไร
นี่จะเป็นเฮือนยานี่พี่น้องให้ได้สหายรีวิวให้เบิ่งเด้อ เฮือนหลังนี่จะเป็นเฮือน ที่ ลุงกับ กับลุงเพิ่นหาเฮ็ดแต่ข้าวเป็นผู้บ่าว เฮือนหลังนี้จะเป็นเฮือนยากับปูที่เพิ่นแต่งงานกันใหม่ๆแล้วเพิ่นจะมีเฮือนหลังนี้เฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือน ตะกี้แต่สมัยตะกี้แตะกอนพี่น้องเอ้ยยังมีหม่องหลังหนึ่งสองหลังในบ้านค่ะนี่ก็นั้นเขาก็หมางเบิดแล้วเฮ็ดใหม่เบิดแต่ว่ายังบ่ทันได้หมางหลังนี้ ยังมีอยู่นะพี่น้องค่ะไว้ให้เบิ่งไว้สืบลูกสืบหลานเบิ่งเพราะว่า มันเป็นเฮือนค่ะตะกี้หาเบิ่งยากนะพี่น้องเอ้ยจ้าบ่ตอกตะปูเพิ่นจะเอาไม้อันนั้นนะพี่น้องนี่ เพิ่นเอาไม้เฮ็ดเป็น เป็นตอกเขาหั้นนะพี่น้องเด้ เพิ่นเอาไม้ใจเพิ่นจังเฮ็ดเป็นเขาก็ยังยอมอยู่นะเอาไม้ตอกทะลุข้างนั้นข้างนี้พี่น้องเด้ นี่ นี่ก็ไม้ แบบเอาเฮ็ดแทนเหล็กตะปูพี่น้องเอ้ยไม้นี่จะเป็นไม้แค้นบ่ ยาว่ะ ก็ยังแหนนหนาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเพพังซ้ำนี่ยังดีอยู่นี่ เพิ่นเอาอันนี้ตอกใส่เบิดคู่อัน นี่จะเป็นหลานค้างของเฮือนกะ แอมก็เป็นแอมแอมแอมไม้ ประตูกับประตูไม้พี่น้อง ใส่ถ้วนกับไม้เบิดนั่นเด้ เฮือนหลังเก่าของเรา กะเอาไว้สู่ลูกสู่หลานเบิ่งพี่น้องเอ้ย คันหาเบิ่งยากได้นับแต่นี้ต่อไปแฮ่งสิหาเบิ่งยากเฮือนไปนี่ เฮ็ดพี่จังจะละกระดก
ครึ่งโตเลย ครึ่งโตในกระพุ้ย ได้แล้วบอก
คอยการรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อเลยแหละเทื่อหนึ่งนี่ก็ได้ ข้างในก็ เฮ็ดพี่จ้ะ แล้วกระดม แต่ว่าข้างเทิงนี่แต่ก่อนเพิ่นมุง
ห้องแถวฮะ
มุงจะเป็นไม้นะมา
ดม
ข้าตะกี้ย่าเว้าสู่ฟังว่า มีลูกหลายคนประมาณเจ็ดแปดคนพุ่นละแปดคนลูกละเจ็ดคนแปดคนกะวิหมองนอนก็พากันนอนแหย่กันอยู่ในในนี่แหละพี่น้องข้างในมันหอมๆหนึ่งเด้พี่น้อง ก็พากันนอนเป็น นอนแบบว่า เลี่ยนๆกันอยู่แล้วว่าเพอเฮือนมิดเฮือนหลังหน่อย มันจะเป็นยาเกลือไก่ ต้มหอยไว้แล้วเดี๋ยวกะให้มันสุกกะสิขึ้นไปกินข้าวพี่น้อง นี่ยาเกลือไก่ ไก่ก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็หลายอยู่นาก็หลาย พออยากกินยามไรกะ ถ้าอยากกินอยู่บ้านก็จับอยู่บ้านถ้ากินอยู่นาก็จับอยู่นา
หอยชุบไข่
หึ
หอยชุบไข่เห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ละเอ้ยละ ถาวคำละสบายดีนะถาวคำละ ลูกชายผู้ใดบ่สำบายแล้วนี่
หนึ่งจบลายลาย ลาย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  แฮ่